คดีที่ผมกำลังจะพูดถึงนะครับเป็นคดีที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายแล้วก็มีความเศร้าโศกกับสังคมสังคมหนึ่งในญี่ปุ่นที่เกิดการบูลลี่เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเกิดกับเด็ก แต่ความน่าเศร้ายิ่งกว่านั้นคือผู้ใหญ่ครับไม่สามารถ control อะไรได้เลยกับเหตุการณ์นี้ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับคดีของน้องอายะที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นกันครับ สวัสดีครับผมเนสครับ ก่อนหน้านี้ผมไปหาคดีอ่านมาแล้วก็แบบว่าพยายามที่จะหยิบยกคดีที่มันมีความนอกเหนือจากการฆาตกรรมแบบโหดร้ายโหดร้ายอ่ะให้มันมีอะไรสักอย่างที่มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆแล้วแล้วมันแบบเราสามารถศึกษากับพฤติกรรมเหล่านี้หรือว่าสังคมเหล่านี้ได้ว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรและการที่เราดูคอนเทนต์อะไรเงี้ยเราก็จะสามารถก่ออะไรในใจขึ้นมาได้เพื่อแบบเปลี่ยนความคิดของใครบางคนว่าเอ้ยเหตุการณ์เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเราควรตระหนักถึงอะไรแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นมนุษย์ที่แบบว่า มีจริยธรรมจริงๆอ่ะเราจะสามารถแก้ไขอะไรมันได้บ้างแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้ลดจำนวนการเกิดคดีแต่ว่าเราสามารถมีส่วนร่วมในการหล่อหลอมความคิดในสังคมได้บ้างเนาะแล้วผมก็ไปเจอคดีนี้มาครับเป็นคดีกับน้องคนหนึ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนญี่ปุ่นแล้วก็โดนบูลลี่แล้วมันค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากๆแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคอนเทนต์นี้ครับโอพัฟขนมโฮเกนตัวใหม่สองรสชาติครับ
ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบเผ็ดถึงใจจัดจ้านต้องลองกิน Extreme Spicy Korean ซองสีดำ แต่ถ้าใครชอบแบบเผ็ดหวานๆแซ่บๆต้อง Sweet Korean และใบเสร็จสามร้อยบาทครับ ทั้งใบเสร็จเซเว่นหรือว่าเซเว่นเดลิเวอรี่เนี่ยสามารถแลกรับน้องผ้าคลุมน้องผ้าห่มแล้วก็แก้วสุดชิคได้เลย และตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม ตุลาครับสองซองลดเหลือ สามสิบบาท จากปกติซองละ ยี่สิบบาท จำหน่ายแล้วที่เซเว่นทุกสาขาเลย
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับฟังคดีนี้กันเลยครับ ช่วงเดือนประมาณพฤศจิกาธันวาจนถึงกุมภาครับญี่ปุ่นจะเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าหนาวมากหนาวที่สุดของปีเลยมั้งมันก็คล้ายๆกับบ้านเราเนาะที่แบบว่าช่วงหนาวจะช่วงแบบว่าพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างจากประเทศไทยคือเขามีหิมะแล้วแต่ละพื้นที่ก็จะโดนหิมะปกคลุมแบบว่าเยอะมากจนแบบว่าประชากรใช้ชีวิตลำบากก็จะต้องมีการแบบใช้รถหิมะเนี่ยเคลียร์หิมะอยู่ตลอดเพราะว่ามันบังทางบังทัศนวิสัยต่างๆรวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันของประชากรนะเนาะทีนี้พอเข้าเดือนมีนาคมครับแถวๆเมืองฮอกไกโดก็จะเริ่มแบบมีความอบอุ่นละแดดเริ่มส่องหิมะเริ่มละลายในช่วงเวลานี้เองอะผู้คนก็มักจะแบบว่ามันอบอุ่นแล้วไงเขาก็จะแบบออกมาใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นเด็กๆก็จะมาเล่นสนามเด็กเล่นเยอะขึ้นแล้วก็สวนสาธารณะก็จะมีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งเยอะขึ้นเพราะว่าแดดมันเริ่มอุ่นและอากาศมันเริ่มอุ่นเพื่อแบบมาคลายหนาวอะไรเงี้ยทุกคนลองนึกภาพแบบว่ามีหิมะปกคลุมแล้วก็มีแดดอ่อนๆให้สร้างความอุ่นนะแล้วก็แบบมาวิ่งจ็อกกิ้งมาเล่นกันอะไรทำนองเนี้ยทีนี้มีอยู่มาวันหนึ่งผู้คนที่วิ่งจ็อกกิ้งในสวนสาธารณะแห่งนั้นนะครับที่หิมะมันเริ่มละลาย เขาได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทั้งสวนสาธารณะทุกคนที่เห็นพร้อมกันนะเป็นสิ่งที่พวกเขาจะไม่ลืมเลยจนวันตาย แล้วมันค่อนข้างที่จะน่าขนลุกมากๆเดี๋ยวพวกเขาเห็นอะไรเดี๋ยวผมขอเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องของน้องอายะก่อนนะน้องอายะเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่อยู่ช่วงมัธยมต้นแล้วก็อายุแค่สิบสี่เองแต่ความสามารถพิเศษของน้องนะก็คือเขาวาดภาพเก่งมากเป็น artist ตัวน้อยคนหนึ่งเลยที่ในอนาคตของน้องเนี่ยอาจจะเป็น artist แบบระดับโลกเลยก็ได้เพราะว่าน้องมี skill การวาดภาพตั้งแต่เด็กเลยทีนี้ครับด้วยภาพลักษณ์ของน้องที่แบบว่าใส่แว่นแล้วเป็น nerd nerd หน่อยอะไรเงี้ยก็จะโดนกลั่นแกล้งเนาะคือตั้งแต่เด็กเนี่ยผมดูหนังญี่ปุ่นแบบว่าอะไรก็ตามหลายๆเรื่องอ่ะผมก็มักจะเห็นฉากที่หนังญี่ปุ่นเขาใส่มาประมาณว่าแกล้งเพื่อนแกล้งใครสักคนหนึ่งที่เป็นจุดพอยต์ของเรื่องแล้วก็แบบว่าเขาโดนกลั่นแกล้งอ่ะแล้วก็ต้องเกิดปัญหาในใจอะไรขึ้นมาอันเนี้ยจะเจอแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังญี่ปุ่นเลยนะซึ่งตอนนั้นที่ดูก็ตั้งคำถามในใจว่าทำไมแบบหนังญี่ปุ่นต้องมีการแกล้งกันวะอะไรเงี้ยเปรียบเทียบกับเมืองไทยเราแบบว่ามันยังไม่หนักขนาดนั้นไงเรื่องการบูลลี่เรื่องการกลั่นแกล้งในโรงเรียนสังคมโรงเรียนเงี้ยประเทศไทยอาจจะยังไม่หนักขนาดเท่าญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าประเทศญี่ปุ่นเขาว่าอาจจะสื่อสารผ่านตัวหนังมาว่าเออประเทศเขาน่ะมีความรุนแรงในโรงเรียนเนี้ยเกิดขึ้นนะจนพอผมเริ่มโตมาเนี่ยแล้วก็มารู้จักกับคดีจุนโกะที่แบบว่าเป็นนรกบนดินเลยแล้วก็เป็นคดีแรกนะที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมการกลั่นแกล้งที่ญี่ปุ่นมันขนาดนี้เลยวะมันแบบเกินมนุษย์มานานแล้วแบบมันเกินความเป็นคนไปแล้วอะกับเด็กช่วงวัยหนึ่งอะแบบมต้นมปลายอย่างเงี้ยทำไมถึงเกิดความรุนแรงเหล่านี้ในใจขึ้นมาทีนี้น้องอายาครับเขาก็โดนแกล้งตอนแรกก็โดนผลักให้ล้มนะโดนผลักให้ล้มบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็น้องก็เริ่มรู้สึกว่ามีหลายๆสื่อหลายๆข่าวเนื้อหาว่าถ้าเกิดว่าโดนแกล้งหรือว่าพ่อแม่ก็สอนมานะว่าถ้าเกิดว่าเราโดนแกล้งเราอย่าเป็นผู้ถูกกระทำเราต้องกระทำตอบเพื่อแบบให้เขารู้ว่าเราไม่ชอบแล้วเราก็แบบว่ามีการ action กลับไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอน้องอายาเขาแบบโดนแกล้งใช่ไหมแล้วก็สวนกลับอ่ะไม่ไม่ไม่ใช่แบบต่อยกลับหรืออะไรนะแบบว่าตะคอกกลับไปว่าเออเขาไม่ชอบนะเขาแบบโมโหอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือการโดนแกล้งที่หนักกว่าเดิมเริ่มจากการโดนถ้อยคำดูถูกก่อนแบบว่าบูลลี่ body shaming หรือว่าประมาณว่าแบบไอ้สีตาอะไรเงี้ยคือเขาโดนบูลลี่เรื่องการใส่แว่นแล้วก็โดนเรื่องร่างกายหน้าตาต่างๆถ้อยคำเหยียดหยามน้ำต่างไอ้ลูกไม่มีพ่ออะไรเงี้ยคือน้องอายาเขาไม่มีพ่อนะมีแต่แม่ทีนี้พอถ้อยคำเหล่านี้มันถูกใส่เข้ามาในน้องอายาบ่อยๆแล้วน้องอายาเขาก็แบบว่าเออทำอะไรไม่ได้เขาก็ตัดสินใจที่จะรับฟังแล้วก็เงียบไปมันกลับกลายเป็นว่าไอ้เด็กเหล่านั้นอะที่แกล้งน้องเขาอะเขาแบบว่าเฮ้ยไม่มี action กลับมาเลยวะมันแบบไม่สนุกเลยวะก็ต้องทำอะไรแบบที่พัฒนาความรุนแรงเพิ่มไปอีกเนาะก็คือเริ่มมาถึงเนื้อถึงตัวเริ่มผลักให้ล้มเริ่มเตะตัดขาตอนน้องถือถาดข้าวเลยอะคือเหมือนในหนังเลยอะที่แบบว่าภาพแบบอยู่ในโรงอาหารคนเยอะโดนเตะตัดขาแล้วก็ล้มแล้วก็ข้าวกระจายอะไรเงี้ยมันเป็นภาพที่แบบน่าอับอายมากอะแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เด็กคนหนึ่งจะต้องเจอหลังจากนั้นจะเริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับเริ่มตบตีเริ่มใช้ความรุนแรงเริ่มต่อยตีอ่ะคือเด็กพวกนั้นมันจะเริ่มแบบโตขึ้นเนาะผ่านในปีสองปีอะไรเงี้ยความคิดมันจะเริ่มแบบเปลี่ยนทีนี้ความรุนแรงขั้นสุดคือทุกคนคิดไม่ถึงแน่นอนตอนผมอ่านคอนเทนต์ผมก็ ไม่คิดว่ามันจะมาถึงขั้นเนี้ยคือเด็กเหล่านั้นเนี่ยจับน้องอายะไว้ในห้องแล้วก็ลุมล้อมกันประมาณ สี่ห้า คนแล้วก็บังคับให้น้องเนี่ยถอดกระโปรงแล้วก็ถอดกางเกงในแล้วก็ให้น้องเนี่ยเหมือนแบบช่วยตัวเองแล้วก็ถ่ายคลิปอะประจานแล้วก็แชร์อย่างเงี้ยคือมันโหดร้ายมากมันมันเกินความเป็นมนุษย์เข้าไปอีกอะคือมันเกินความเป็นสังคมในโรงเรียนที่ที่จะต้องเจออะถ้าเท่านั้นยังไม่พอคือมีการแชร์ต่ออะคือการแชร์มันมันก็เป็นการกระจายภาพเหล่านั้นที่แทนที่จะเห็นไอ้ไอ้เด็กสี่คนนั้นห้าคนเห็นใช่ไหมกลับกลายเป็นว่าเห็นทั้งโรงเรียนน่ะแต่สิ่งที่น่าเศร้ากว่านี้ครับคือเด็กคนอื่นอ่ะคล้อยตามไอ้เด็กพวกนี้หมดเลยคือเหมือนไอ้เด็กพวกนี้เป็นแบบหัวโจกในโรงเรียนที่แบบว่าถ้าใครแบบไปไปขัดใจมันอ่ะมันก็จะแบบว่าแกล้งต่ออะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบต้องยอมเห็นคล้อยตามมันเพื่อแบบเหมือนไปอยู่พวกเดียวกันอะไรเพื่อที่จะไม่โดนกลั่นแกล้งต่อกลับกลายเป็นว่าน้องอายะเป็นเป้าหมายในการโดนกลั่นแกล้งเป็นเครื่องมือเป็นจุดหมายเป็นพอยที่ทุกคนจะต้องมาแกล้งเขาเพื่อจะได้ไม่เป็นแกะดำอ่ะถ้าเกิดว่ามีใครขัดขืนว่าอย่าไปแกล้งอะไรเงี้ยก็จะดูเป็นพวกน้องอายะไงก็จะโดนแกล้งกลับทีนี้น้องอายะเขาก็ไม่มีท่าทีที่ว่าจะหาทางออกได้ไม่รู้จะแก้ยังไงคือเขาก็ไม่กล้าบอกแม่เขาจะปะแล้วก็จนมาถึงจุดหนึ่งจุดสูงสุดของน้องเลยคือน้องคิดว่า หรือว่าเขาไม่ควรอยู่บนโลกนี้แล้วอะแล้วก็บอกไอเด็กพวกนั้นอะว่าถ้ายังทำอีกอะเขาจะฆ่าตัวตายเขาจะแบบว่าจบชีวิตตัวเองเลยเขาจะขู่ว่าเขาจะไปโดดสะพานโดดน้ำทีนี้ทุกคนลองคิดนะไอเด็กพวกนั้นอะจะทำยังไงต่อทุกคนคิดว่าไอเด็กพวกนั้นกลัวไหมแน่นอนว่ามันไม่กลัวเว้ยมันก็ส่งเสริมด้วยซ้ำอะส่งเสริมให้แบบเออก็ไปดิอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆอ่ะไม่คิดว่าแบบน้องจะทำจริงอะไรประมาณเนี้ยเนาะทีนี้หลังจากที่น้องอายาเขาขู่คำนั้นกับเด็กพวกนั้นไปแล้วเขาก็กลับมาคิดนะคือตอนแรกเขาอาจจะยังไม่ทำจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเริ่มแบบตกผลึกขึ้นเรื่อยๆในความคิดว่าเขาไม่มีทางออกแล้วแล้วหลังจากที่เขาพูดคำนั้นออกไปมันก็มีการกลั่นแกล้งเหมือนเดิมเด็กพวกนั้นไม่ได้กลัวอะไรเลยว่าเขาจะตายอะไรเงี้ยก็คือระหว่างที่คิดก็ยังโดนกลั่นแกล้งเรื่อยๆกลั่นแกล้งเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีอยู่คำหนึ่งครับที่เขาจะชอบใช้เวลากับคนที่จบชีวิตตัวเองอะว่าเป็นคนคิดสั้นอะอันนี้ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าคนพวกนี้เขาเขาไม่คิดสั้นนะเขาเขาคิดมาดีแล้วอะว่าเขาไม่สามารถหาทางออกให้กับชีวิตได้อันนี้อันนี้พูดแบบภาพรวมนะครับไม่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้คิดสั้นเขาไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเจอปัญหาในชีวิตอะหาทางออกไม่ได้จบชีวิตตัวเองแล้วกัน อันนี้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ผมว่าเขาต้องคิดมาแบบทุกมุมทุกอนูในในชีวิตประจำวันของเขาว่าเขาต้องเจออะไรแล้วปัญหาเนี่ยมันต้องแก้อะไรจนแบบเขาหาทางออกไม่ได้แล้วเขาต้องจบชีวิตตัวเองซึ่งน้องอายะก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันและทันใดนั้นเองอ่ะน้องอายะก็เลือกที่จะตัดสินใจที่จะโดดสะพานโดดน้ำแต่ว่าแต่ตอนนั้นเองอ่ะมีครูกับตำรวจอ่ะเขามาเห็นพอดีแล้วก็แบบมาช่วยน้องได้ทันและเรื่องน่าเศร้าต่อมาคือคนเป็นแม่ครับไม่รู้เลยว่าน้องอายะโดนแกล้งอะไรที่โรงเรียนสังคมโรงเรียนเป็นยังไงคนเป็นแม่ไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ตอนน้องอายะโดดสะพานนี่แหละอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงที่หลายๆคดีอ่ะเจอนะแบบว่าไม่รู้ว่าลูกตัวเองเจออะไรบ้างอ่ะแล้วก็แน่นอนว่าด้วยความเป็นเด็กก็จะไม่กล้าฟ้องแม่เลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาฟ้องแม่แม่ก็ต้องไปที่โรงเรียนไปคุยกับโรงเรียน มันจะทำให้เขาดูเป็นตัวปัญหามากขึ้นในโรงเรียนอ่ะเออพอ get ป่ะทีนี้พอคนเป็นแม่รู้เรื่องน้องอายาเขาอ่ะก็แบบมีการสอบถามน้องอายานะว่าเออโรงเรียนเป็นยังไงแล้วทำไมแบบต้องคิดแบบนี้ทำไมถึงต้องโดดสะพานทำไมถึงเกิดความคิดนี้เกิดขึ้นและ step ต่อมาที่คนเป็นแม่จะต้องทำก็คือไปคุยกับโรงเรียนใช่ไหมไปคุยกับฝ่ายปกครองว่าเออที่โรงเรียนมีสังคมนี้เกิดขึ้นนะลูกเขาอะโดนแกล้งพอที่จะทำอะไรได้บ้างไหมแต่ว่า มันดูเป็นคำตอบที่ โหดร้ายมากเลยคือโรงเรียนเขาบอกว่า มันก็เป็นปกติของโรงเรียนในญี่ปุ่นที่จะต้องมีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นแล้วก็โรงเรียนเลือกที่จะปฏิเสธว่าเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของโรงเรียนมันเป็นปัญหาของสังคมมันเป็นเรื่องปกติในสังคมที่ ทุกคนจะต้องเจอแบบต้องมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนแหละทุกโรงเรียนก็มี ไม่มีทางที่โรงเรียนไหนโรงเรียนหนึ่งที่แบบจะคลีนไม่มีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้นอ่ะเขาตอบแม่เป็นอย่างนั้นอ่ะซึ่ง มัน <laughs> ไม่รู้ว่าผมผมว่ามันมันโหดร้ายมากเลยเพราะว่าสิ่งที่จะแก้ปัญหานี้ได้จริงๆก็น่าจะต้องเป็นโรงเรียนเพราะว่าเขาสามารถควบคุมสังคมแล้วก็ควบคุมพฤติกรรมได้อย่างน้อยก็ต้องทำอะไรบ้างปะแถมมีคำพูดหนึ่งเขาพูดประมาณว่าเด็กพวกนี้มันก็แค่ช่วงวัยนึงแหละที่เขาแกล้งคนอื่นเดี๋ยวโตไปเขาก็คิดได้เขาทำงานเขาก็เป็นคนดีเองแหละอ่ะแล้วแบบว่าเฮ้ย ทำไมผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ต้องคิดอะไรแบบนี้วะทำไมไม่หาทางแก้แถมกฎหมายตำรวจก็เอาเรื่องไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นเยาวชนเนี่ยคือความเป็นเยาวชนก็จะไม่ไม่มีความคิดที่แบบตีตองก็จะมีกฎหมายที่แบบคุ้มกันเยาวชนอยู่อะไรทำนองนั้นอ่ะส่วนแน่นอนว่าพ่อแม่ของไอเด็กพวกนั้นเนี่ยก็ปัดความผิดบอกว่าเออลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันตั้งใจเรียนแน่นอนมันไม่มีใครพูดกับพ่อแม่ขนาดน้องอายาโดนขนาดนี้ยังไม่พูดกับพ่อแม่เลยเข้าใจปะและไอเด็กพวกนั้นที่เป็นคนกระทำอ่ะคงไม่บอกพ่อแม่หรอกเออวันนี้ผมไปแกล้งคนที่โรงเรียนมาแล้วเออผลักหกล้มหน้าแตกกลางโรงอาหารเลยอะไรเงี้ยใครมันจะไปบอกและทางเดียวที่จะหนีปัญหาเรื่องนี้ได้ของน้องอายาคือแม่เขาจะต้องย้ายโรงเรียนเอาน้องอายาย้ายโรงเรียนเลยในระหว่างที่แม่เขาหาโรงเรียนแล้วก็แบบดำเนินการที่จะย้ายโรงเรียนแล้วเนาะแม่เขาก็ออกไปทำงานตามปกติก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันของเขาเพื่อหาเงินมาให้น้องเนาะก็มีวันหนึ่งที่น้องเขาอยู่บ้านแล้วแม่เขาก็ล่ำลาน้องแล้วแม่เขาก็บอกว่าเออเย็นนี้แบบกินอะไรไหมแล้วแบบเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้ซึ่งน้องก็ดูปกติดีดูร่าเริงดีแล้วก็แม่เขาอะเริ่มรู้สึกนิดๆว่าหลังจากที่เขาตัดสินใจให้น้องอายาออกจากโรงเรียนเนี่ยดูเหมือนน้องก็จะมีความสุขขึ้นมี happy ขึ้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบร่าเริงเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าน้องยิ้มบ่อยขึ้นแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่แบบน้องเป็นคนแบบว่าเงียบๆขรึมๆไม่ไม่คุยปัญหาอะไรกับแม่เลยอะไรเงี้ยเออแม่เขาก็รู้สึกดีที่แบบว่าน่าจะตัดสินใจถูกแล้วที่แบบว่าย้ายน้องออกจากโรงเรียนนั้นเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับการ reset ชีวิตว่ะคือการที่เราย้ายโรงเรียนเอาจริงก็เป็นเรื่องที่ ตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะการ reset สังคมมันก็เป็นเรื่องยากอยู่นะยิ่งแบบว่าเด็กที่เป็นแบบ introvert ไม่ไม่ค่อยพูดกับใครอะไรเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึงกว่าจะปรับตัวได้ก็ก็เป็นเดือนก็ครึ่งเทอมอ่ะกว่าแบบจะมีเพื่อนสนิทกว่าจะอะไรเงี้ย แต่ว่าการที่จะหลีกหนีจากสังคมงั้นอ่ะผมว่าน้องยาก็น่าจะคิดว่า reset ก็ดีแล้วดีกว่าไปอยู่โรงเรียนนั้นจนเรียนจบแล้วต้องเจออย่างนั้นทุกวันแต่วันเดียวกันนั้นเองครับเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นคือน้องอายะหายไปจากบ้านแม่เขาหาไม่เจอก็ออกตามหาทั่วเลยออกไปไหนก็ไม่เจอไปที่ที่น้องเคยไปก็ไม่เจอก็เลยไปแจ้งตำรวจแล้วก็ติดป้ายประกาศแบบเด็กหายอะไรเงี้ยก็ช่วยกันตามหาจนผ่านไปร่วมหนึ่งเดือนครับเข้าสู่เดือนมีนาคมนั่นคือช่วงฮอกไกโดที่แบบว่ามีแดดอุ่นๆหิมะเริ่มละลายเริ่มมีคนมาใช้ชีวิตในสวนสาธารณะหรือว่าตามถนนเยอะขึ้นมีการวิ่งจ็อกกิ้งกันเยอะขึ้นนะเนาะและสิ่งที่คนที่อยู่ในสวนสาธารณะแห่งนั้นตอนแรกที่ผมเล่าให้ฟังเห็นแล้วก็ไม่มีวันลืมเลยก็คือเขาเห็นน้องอายะอยู่ในกองหิมะที่กำลังละลายแล้วก็เหมือนมีคนอยู่ในนั้นนะแล้วแน่นอนว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าถูกแช่แข็งหิมะแบบเป็นเดือนอะแล้วหากันไม่เจอในช่วงที่หิมะปกคลุมในช่วงเดียวกันกับที่แม่บอกตำรวจว่าลูกของเขาหายแล้วก็ติดป้ายประกาศคือน้องอยู่ในกองหิมะตลอดเลยแล้วก็ไม่มีใครเห็นเพราะว่าใครจะไปรู้ว่าจะมีคนอยู่ในกองนั้นนะเข้าใจปะตำรวจก็รีบแจ้งแม่ของน้องทันทีและสิ่งที่แม่น้องคิดก็คือมีคนฆาตกรรมน้องอายะอย่างแน่นอนไม่มีทางที่น้องอายะจะแบบมาอยู่ตรงนี้ได้อะคือเขาคิดว่าน้องตัดสินใจที่จะย้ายโรงเรียนแล้วไอ้เด็กพวกนั้นอะเหมือนมาทิ้งทวนเหมือนมาการแกล้งทิ้งทวนก่อนที่น้องจะย้ายโรงเรียนแล้วก็แบบน้องอาจจะแบบหมดสติไปแล้วก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็หิมะปกคลุมจนหาไม่เจอแต่ตำรวจบอกว่าไม่มีร่องรอยของการทำร้ายเลยไม่มีการทำร้ายร่างกายอะไรกับน้องอายะเลยไม่มีการบวมเขียวไม่มีอะไรเลยคือน้องเหมือนเป็นคนปกติก็สันนิษฐานไปว่าน้องน่าจะเดินออกมาจากบ้านปกติแล้วก็มานั่งตรงที่แบบที่เนี้ยที่สวนสาธารณะแห่งเนี้ยแล้วก็อยู่อย่างนั้นอ่ะในอากาศที่ลบสิบห้าถึงสิบเจ็ดอ่ะอยู่อย่างนั้นจนน้องหมดสติจากความหนาวอ่ะแล้วก็ล้มตัวลงไปอยู่ข้างๆเก้าอี้ไม้แล้วก็หิมะก็เริ่มปกคลุมเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนั้นนะหิมะมันมันตกแรงมากไงแล้วก็แบบว่าความสูงของหิมะมันมันเริ่มแบบมาเรื่อยๆแบบว่าไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่วันก็แบบสูงแล้วอะแล้วก็โดนปกคลุมอยู่ในนั้นตอนนั้นเองครับแม่เขาก็รู้ว่าการย้ายโรงเรียนน่ะไม่ใช่คำตอบของน้องเพราะน้องก็คิดว่าถึงแม้เขาจะย้ายโรงเรียนไปก็คลิปพวกนั้นก็ก็ยังอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอยู่ดีไม่ว่าจะไปโรงเรียนไหนก็จะต้องโดนบูลลี่จากเรื่องเนี้ยที่แบบน้องเคยเจอมาซึ่ง ไอตอนที่น้องตัดสินใจที่จะบอกไอเด็กพวกนั้นว่าเขาจะโดดสะพานฆ่าตัวตายอ่ะมันกลับกลายเป็นการขู่ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วน้องก็ตกผลึกแล้วว่าเออชีวิตเขาน่าจะอยู่แค่นี้แหละแล้วก็ขอไปดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะไม่มีทางที่เขาจะย้ายโรงเรียนแล้วเขาจะไม่เจอเรื่องอะไรแบบนี้น้องเขาคิดอย่างนั้นนะขนาดฝ่ายปกครองของโรงเรียนขนาดกฎหมายยังทำอะไรเด็กพวกนั้นไม่ได้เลยความเป็นเด็กคนนึงก็จนหนทางแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญทุกครั้งที่เขาไปโรงเรียนทุกวันนะและในงานศพของน้องครับไอเด็กๆพวกนั้นนะเด็กในโรงเรียนนะก็มางานศพนะแต่ว่ามันเป็นการมางานศพที่แบบจำใจต้องมาเพราะโรงเรียนสั่งให้มาว่ามีมีเพื่อนที่โรงเรียนเสียชีวิตนะต้องต้องมาเข้าร่วมงานศพและดูเหมือนไอเด็กพวกนั้นก็เล่นกันในงานศพแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยไม่ไม่มีความเสียใจไม่มีความแบบเพื่อนเราเสีย อะไรอย่างเงี้ยยิ่งซ้ำร้ายเด็กพวกนั้นก็ เออก็ก็มาก็มาแล้วพอเสร็จพิธีก็กลับอะไรเงี้ยมัน มันเป็นภาพที่แบบโหดร้ายมากแล้วมันก็เป็นแผลในใจทั้งทั้งน้องอายะตั้งแต่ตอนเขามีชีวิตแล้วก็ตัวแม่ของเขาว่าเออจริงๆแล้วกฎหมายไม่สามารถเอาผิดอะไรกับเด็กพวกนี้ได้เลยด้วยคำว่าเยาวชนที่มันแปะอยู่ที่หน้าผากของเด็กพวกนั้นน่ะ จากคดีนี้เนี่ยทุกคนที่ฟังอยู่แล้วก็ตัวผมเนี่ยสามารถสรุปกับคดีนี้ได้ว่ามันมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะหนึ่งก็คือเรื่องของการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนที่มันเป็นจุดเล็กๆแล้วก็มาเริ่มขยายใหญ่ขึ้นโดยที่ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยพอยต์หลักคือผู้ใหญ่อะไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือหนังบางเรื่องในญี่ปุ่นเราก็จะเห็นว่าเออมีครูรู้เรื่องนะหรือว่ามังงะเนี่ยผมเคยอ่านแล้วว่า เออครูรู้เรื่องนะว่ามีการกลั่นแกล้งกันขึ้นแต่ครูก็ทำเป็นแบบเมินเฉยว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของเด็กอะไรเงี้ยมันไม่ควรจะเป็นเรื่องปกติแม้ว่ามันจะรุนแรงเล็กน้อยหรือไม่ก็ตามก็ควรที่จะใส่ใจกับเรื่องนี้เนาะสองคือโรงเรียนไม่สามารถ control กับสภาพสังคมในโรงเรียนได้ก็คือการปล่อยปละละเลยทุกครั้งที่มีการแจ้งเกิดขึ้นกับคุณครูอาจจะเป็นเพียงแค่การที่เด็กคนนึงเดินไปบอกว่าเออเขาโดนกลั่นแกล้งนะเขาโดนอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะดูไม่รุนแรงก็จริงแต่ว่าผมคิดว่าการที่เด็กพวกนั้นจะแบบว่ารวบรวมความกล้าแล้วก็เดินไปบอกครูอ่ะมันมันต้องใช้ความกล้าเยอะมากแล้วก็มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องใหญ่อ่ะแต่ว่ามันมีแค่คำพูดไม่กี่คำพูดเป็นกำแพงบางๆที่บอกครูต่อไปคือถ้าเราเป็นครูอ่ะเราอาจจะคิดว่าเออมันมันก็เป็นเรื่องเอออยู่ไปแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เลิกกลั่นแกล้งเองอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่สิ่งที่ผมบอกคือพยายามแบบใส่ใจจุดเล็กๆเวลาแบบไม่ว่าลูกของเราหรือว่าถ้าเราเป็นอาจารย์แล้วมีเด็กเดินมาบอกมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กก็จริงแต่ว่าข้างในลึกๆที่เราไม่รู้มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้เขาอาจจะโดนกลั่นแกล้งที่แบบรุนแรงก็ได้สามก็คือแบบแผนในใจที่แม้กระทั่งครอบครัวก็ยังไม่รู้อะแน่นอนว่าครอบครัวเป็นคอนแทคแรกที่เด็กคนหนึ่งจะต้องพูดใช่ไหมแต่ด้วยความที่เหมือนที่ผมบอกถ้าเกิดว่าบอกแม่ไปผลพวงต่อมาคือไปบอกโรงเรียนบอกฝ่ายปกครองเสร็จแล้วทั้งโรงเรียนก็จะรู้ว่าเด็กคนนี้มีปัญหาก็จะโดนบูลลี่หนักขึ้นแบบฟ้องแม่ฟ้องแม่อะไรอะไรประมาณนี้ผมพอพอนึกภาพออกนะและสี่คือการย้ายโรงเรียนแล้วมันจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการ reset ก็จริงเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่สามารถทำได้อาจจะเป็นคำตอบให้กับเด็กคนหนึ่งที่โดนกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยแต่ว่าเราต้องมาคุยกันก่อนว่าการย้ายโรงเรียนอ่ะมันเป็นคำตอบที่ดีจริงไหมเขาโอเคไหมกับการย้ายโรงเรียนแล้วถ้าเกิดว่าไม่ย้ายโรงเรียนอ่ะสามารถย้ายห้องหรือทำอะไรต่างอื่นได้ไหมก็คือมันต้องเกิดการพูดคุยกันหลายๆฝ่ายทั้งแบบตัวครอบครัวเองทั้งตัวเด็กแล้วก็ฝ่ายปกครองที่โรงเรียนอ่ะเออมันต้องคุยกันอ่ะไม่ใช่แบบว่าจู่ๆก็โพ่งไปเลยว่าเออลูกย้ายโรงเรียนเถอะอย่าไปอยู่โรงเรียนนี้มันมันเหมือนแบบเป็นการหนีปัญหาป่ะแบบยังไม่ทันแก้ไขอ่ะเออแต่ว่าถ้าในเคสเนี้ยโรงเรียนไม่ยอมแบบไม่ยอมแก้ไขจริงๆแล้วแบบพ่นมาแบบไอเด็กพวกนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติของเด็กที่กลั่นแกล้งคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่าการย้ายโรงเรียนก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าก็ต้องคุยกับลูกก่อนว่าลูกโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุดท้ายคือกฎหมายครับที่ไม่สามารถเอาผิดเยาวชนพวกนี้ได้อะจริงๆเห็นซีรีส์แล้วก็หนังหลายเรื่องนะที่หยิบความเป็นเยาวชนแล้วแบบทำอะไรไม่ได้อะเหมือนซีรีส์เรื่องนึงที่เป็นทนายใน Netflix ครับที่แบบคดีแรกก็เป็นเคสเกี่ยวกับเยาวชนนี่แหละแล้วก็เอาผิดไม่ได้อะอะไรทำนองนั้นอะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้ว่าสมัยนี้มันมันก็ยังมีเนาะไม่งั้นหนังมันคงไม่ตีแผ่อะไรแบบนี้ออกมา และนี่คือเรื่องราวของน้องอายะครับที่โดนบูลลี่แล้วก็กลั่นแกล้งเกิดขึ้นในโรงเรียนแล้วก็มีเรื่องราวโหดร้ายเกิดขึ้นโดยที่อาจจะไม่มีคดีฆาตกรรมไม่มีอะไรที่มาเป็นตัวฉุดให้บอกว่ากระทำน้องให้เสียชีวิตอะแต่น้องเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองผมว่ามันน่าเศร้ายิ่งกว่านะแบบนึกถึงน้องอายะตอนนั้นอะภายในใจเขาน่าจะมีอะไรแบบเยอะมากถ้าเกิดว่าใครมีคดีอะไรที่เออจริงๆผมอยากได้แบบคดีที่แบบว่าเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่ฆาตกรรมแบบโหดร้ายอย่างเดียวผมอยากให้มันมันมีปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรแบบนี้อยู่เพื่อที่เราจะศึกษาเคสเนี้ยแล้วเราจะได้อะไรกลับมากับสังคมอ่ะเหมือนกับทุกคนที่ดูตอนเนี้ยทุกคนก็จะรู้ว่าเฮ้ยพอยหลักจริงๆแล้วมันมันคือเรื่องของกฎหมายเรื่องของครอบครัวที่เราเฮ้ยเราสามารถผลักดันหรือเปล่าหรือว่าสามารถเปลี่ยนความคิดคนในสังคมเราได้หรือเปล่าว่าการกลั่นแกล้งจริงแล้วมันมันมันไม่ใช่เรื่องปกติอ่ะเออถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตามอ่ะก็ลองแนะนำคดีเหล่านี้มาได้นะครับก็สำหรับผมเนสสัมภเวศิลป์แล้วก็ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้พร้อมกันก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ